สวัสดีครับเจมาโตะนะครับวันนี้เราก็ อาจจะนานนิดนึงนะครับสำหรับคลิปเนื่องจากว่าจะมาสอนรับของฟรีในกิจกรรม Rampage นะซึ่งต้องบอกว่ากิจกรรมนี้เนี่ยเป็นกิจกรรมที่แจกของฟรีเยอะมากๆความจริงก็มีเริ่มกิจกรรมไปบ้างแล้วแต่ว่าตัว interface หรือว่าตัวกิจกรรมหลักเนี่ยเพิ่งจะเริ่มวันนี้นะอาจจะลงคลิปช้าไปนิดนึงเพราะว่าอยากให้เห็นภาพชัดๆก็เลยรอ มันเปิดกิจกรรมสำหรับคนที่เพิ่งเข้ามานะครับก็กดที่ด้านขวาเลย เวลาที่ถ้าเกิดเราเป็นสายฟรีเนี่ยแนะนำให้กดฝั่งซ้ายก่อนแล้วก็ไล่ดูกิจกรรมทุกอันนะว่ามันมีอะไรแจกฟรีบ้าง จากนั้นก็มากดที่ฝั่งขวา ก็จะเห็นอีกเหมือนกันว่าช่วงนี้จะมีกิจกรรมอะไรแจกฟรีอีก นี่กดเข้ามาเลยนะครับ กิจกรรมแรกเนี่ยจะเป็นกิจกรรมอัญเชิญรายวันคือให้เราวาดรูปอะไรก็ได้นะครับ แล้วก็จะ ได้รับตัว โทเค็นซึ่งโทเค็นเนี่ยจะเอาไปแลกของได้นะ ลอง นี่ อัญเชิญปั๊บ นะได้เต่า แล้วก็จะได้โทเค็นนะสองอันนี้ จากนั้นถ้าเกิดเรา login ครบ9วันนะเราจะได้ตัวรถจี๊ปอันนี้ เป็นรถจี๊ปของมังกรฟ้าซึ่งมีเอฟเฟกต์ด้วย ถาวรนะครับตัวนี้ login 9วันเท่านั้น เรียบร้อยจากนั้นก็จะบอกว่าอัญเชิญได้อีกทีเมื่อไหร่ก็คือตีสี่นั่นเองนะกิจกรรมจะ reset ทุกตีสี่ แล้วก็กดมาที่ศึกแห่งเทพอสูร ตัวนี้เนี่ย เราจะใช้โทเค็นในการเดินนะครับซึ่งเวลาที่เราเดินไปตามจุดต่างๆเนี่ย เราก็จะได้ของมันจะมีเส้นทางให้เราเลือก4เส้นทางนะก็คือเส้นทางของมังกรฟ้า พยัคฆ์ขาวหงแดงแล้วก็เต่าดำ ยกตัวอย่างอันนี้ ดูปั๊บนี่เห็นไหมจะได้ skin มังกร ตัวนี้น่ารักมาก เป็น skin มังกรของมังกรฟ้า นี่ก็ถาวรนะครับ จากนั้น อันนี้ของผู้หญิงจะได้เป็นภาพแบนเนอร์นะแต่ชื่อจะผิดไปนิดนึงนะชื่อเต่าดำแต่ความจริงเป็นภาพของนกไฟ ฝั่งนี้มาที่เต่าดำมั่ง ชื่อมังกรแต่ว่าเป็นเต่าดำ แล้วก็ตัวนี้นะจะได้ เอ๊ะอันแรกไม่น่าใช่ skin ระเบิดนะครับพี่ว่ารูปน่าจะผิดอยู่ อันแรกต้องเป็น อันแรกต้องไม่ใช่ skin ระเบิดอันแรกต้องเป็นแป๊บหนึ่งนะขออนุญาตเช็ค แต่จำได้ว่าจะไม่ใช่ skin ระเบิด อันแรกต้องเป็นเสือนะครับ ใช่ไหม เอ๊ะทำไมเป็น skin ระเบิดหรือเป็น skin ระเบิด นะ ตามนี้ก่อนละกันเดี๋ยวอาจจะผิดนิดหน่อยเดี๋ยวเช็คให้อีกทีหนึ่ง แล้วก็พอผ่านไปนะครับ ตามจำนวนวันมันก็จะปลดล็อกขั้นที่2ขั้นที่3นะขั้นที่2ของอันนี้ก็จะเป็นนี่ banner 2อันนะขั้นที่2อันนี้จะเป็น pin นะครับ แล้วก็ ขั้นที่2อันนี้ จะเป็น banner 2อันนะ ขั้นที่2อันนี้จะเป็น skin ระเบิด skin ระเบิดมันต้องอยู่อันนี้สิ ใช่ skin ระเบิดต้องอยู่อันนี้นะอันนี้มันควรจะเป็น ตาเสือนะครับ ขั้นที่3จะเป็นกล่องพยัคฆ์สวรรค์นะครับอันนี้เป็นกล่องตาย สามารถใช้ได้ถาวรเช่นเดียวกัน อันนี้ จะเป็นพินมังกรฟ้านะครับพินก็คือตรานั่นเองตัวนี้เป็นตั๋ว3ใบ นะแล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นแบนเนอร์มังกรฟ้าแล้วถ้าเกิดเราเข้ามาถึงตรงกลางนะครับทั้ง4ตัวนี้เราจะปลดล็อกชุดเต่าดำนะเดี๋ยวไปรีวิวชุดเต่าดำให้ดูแบบเต็มๆว่าเป็นยังไงนี่เอฟเฟกต์เปิดตัวอย่างเท่ นะครับ แล้วก็ มันจะบอกนะว่า unlock วันที่เท่าไหร่อันนี้ปลดวันที่22อันนี้ปลดวันที่26เพราะฉะนั้นตอนนี้เราก็ไปขั้น1ของทุกสายก่อนวันที่22เราก็ไปถึงขั้น2ได้วันที่26ก็ไปถึงขั้น3ได้นะครับตามนี้ สมมติว่ากดก่อนปั้งนี่ไหมก็จะเดินละ นะ ใช้ไปแล้วสิ นี่กลับมา จากนั้นนะครับก็จะมีกิจกรรมอื่นด้วยอันแรกก็คือ login วันที่26ก็จะได้บอร์ดตัวนี้นี่เท่มาก เข้าเกมมาได้เลยนะครับวันที่26ตัวกงล้อแห่งโชคชะตาก็คือพามาสุ่มชุดนั่นเองนะพยัคฆ์ขาวใครยังไม่มีก็ไปสุ่มซะ แลกเปลี่ยนโทเค็นนะอย่างที่เมื่อกี้บอกว่าโทเค็นเนี่ยเราก็สามารถเอามาแลกของได้ด้วยนะซึ่งของส่วนใหญ่จะเป็นของทั่วไปนะครับเราก็จะมีตั๋วให้ด้วยนี่ใครอยากได้ตั๋วก็สามารถมาแลกได้แต่พี่แนะนำให้เอาไปเล่นกิจกรรมอันเมื่อกี้ก่อนแล้วโทเค็นเหลือๆค่อยเอามาแลกนะครับ โทเค็นหาได้จากไหนบ้าง ต้องบอกว่าโทเค็นหาได้จากเยอะแยะมากมายหลายวิธี ยกตัวอย่างเช่น แป๊บหนึ่งนะ อันแรกเลยก็คือเข้ามาที่อัญเชิญรายวันนะครับตัวนี้ก็จะได้โทเค็น จากนั้นภารกิจรายวัน ทำปุ๊บก็จะได้โทเค็น ซึ่งตอนที่เราสุ่มเทพประจำวันเนี่ย จะทำให้เราสามารถได้โทเค็นอันนั้น2เท่า อย่างวันนี้พี่สุ่มมาได้เทพเต่าใช่ไหมพี่ก็จะทำกิจกรรมนี้ได้โทเค็น2อันนะส่วนกิจกรรมอื่นก็จะได้อันหนึ่งยกเว้นอันสุดท้ายบางทีจะเป็น2อันนะครับกิจกรรม refresh ตอนตี 4 แต่เท่านี้มันไม่พอหรอกโทเค็นใช่ไหมมันยังมีโทเค็นให้หาอีกก็คือเราเข้าไปเล่นโหมดปกตินะโหมด Battle Royale กระโดดร่มทั่วไปมันจะมีโทเค็น drop อยู่ตาม map ก็ไปเก็บขึ้นมานะ หรือว่า จะมี กิจกรรมยิง UAV ใน map เบอร์มิวดา 2.0 หรือว่าเกาะสวรรค์ 2.0 ก็มีโอกาสได้โทเค็นนะครับเล่นที่ map เกาะสวรรค์ใหม่ก็มีโอกาสได้โทเค็นนะ ประมาณนี้ซึ่งน้องก็เก็บโทเค็นไปทำกิจกรรมเมื่อกี้ครับ เนี่ยกดตรงนี้ศึกเทพอสูร จากนั้นมีของแจกอีกอันนี้คือกิจกรรมที่เป็นกิจกรรมหลักนะครับแต่ว่ากิจกรรมอื่นๆก็มีก็คือพรุ่งนี้เราจะมี อยู่รอดครบ120นาทีนะครับเราก็รับ skin ตัว นี้ไปเลย มีดหัวตัดเสือขาวซึ่งถือได้ในล็อบบี้ด้วย นี่ใครอยากได้ก็รับไปเสาร์อาทิตย์นี้นะครับอยู่รอดให้ครบ120นาทีส่วนเสาร์อาทิตย์หน้าก็จะเป็นตัวนี้ นะ จากนั้นกิจกรรมยังไม่หมด กิจกรรมยังไม่หมด หาก่อนเยอะ วันที่ 21 นะวันที่ 21 จะมีกิจกรรมขึ้นไป ที่เว็บอีเวนต์นะครับก็คือเราเข้าไปแชร์รูปภาพทำภารกิจในเว็บอีเวนต์ซึ่งมันจะอยู่ในเกมเนี่ยสามารถทำได้จะได้รางวัลใหญ่เป็น emote ตัวเก่าหรือว่าท่าทางเก่าท่าทาง backflip นะครับ ใครที่ยังไม่มีก็ มาทำได้อันนี้ใช่ไหมใช่แหละ moon flip เนี่ย backflip moon flip เนี่ยน่าจะถูกนะ ตัวนี้นะครับกิจกรรมอันนั้นจะขึ้นตั้งแต่วันที่ 21 จนถึงวันที่ 27 นะ อ๋อลืมบอกว่ากิจกรรมตัวเมื่อกี้ขึ้นตั้งแต่วันนี้นะครับไปจนถึงวันที่ 2 ตอนตี 4ตอนตี 3:59 วันที่ 2 ไม่ใช่ตี 4กิจกรรมต่อมา วันที่ 26 นะจะมีเปิดโหมดใหม่ น้องก็เข้ามาเล่นจะได้ตั๋วสุ่มอาวุธ 1 อันตั๋วสุ่ม ชุด 1 อันฟรีๆ แล้วก็ หลังจากนั้นนะครับวันที่ 28 ถึงวันที่ 4 เข้ามาเล่นเกมแล้วก็ฆ่าศัตรูนะฆ่า 10 ตัวได้ตั๋วสุ่มชุดฆ่า 20 ตัวได้ตั๋วสุ่มอาวุธฆ่า 30 ตัวจะได้ หมวกใหม่ เป็นหมวกที่ เปลี่ยนตามเลเวลตัวละครด้วย อยู่ไหนวะปาหาแป๊บ หมวกมังกรฟ้า หมวกมังกรฟ้า เยอะของเยอะของเยอะ ของเยอะเอาหาย เอ๊ะอ๋ออยู่หมวก ไม่ใช่หน้ากาก หาก่อน นี่ จะมีทั้งหมด4เลเวลด้วยกันก็คือเลเวล0ใส่เข้าไปในเกมจะเป็นอันนี้นะ หล่อเท่ เลเวล1จะเป็นอันนี้ นี่เริ่มเป็นมังกรขึ้นมาเลเวล2ก็จะเป็นมังกรยิ่งยิ่งขึ้นและเลเวล3ก็จะเป็นมังกรแบบสุดๆเพิ่มความอลังการตัวนี้รับฟรีนะเข้ามาฆ่าศัตรู30ตัวตั้งแต่วันที่28ถึงวันที่4ครับ รีวิวชุดด้วยลืมรีวิวชุดได้อย่างไร ชุดเต่า นะครับ นี่เปิดเลยปัง ชุดเต่าจะมีทั้งหมด4ชิ้นด้วยกันนะสำหรับชุดเต่าตัวนี้ก็จะมีเสื้อกางเกงรองเท้าแล้วก็ทรงผม หมุนให้ดูมีคนถามว่าเสื้อเต่ามีหน้ากากไหมมีครับแต่หน้ากากใส่ไม่ได้หน้ากากมันจะอยู่ที่ เป็น prop เครื่องประดับ นี่ให้ดู หมุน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  ให้ดูทีละชิ้นนะครับแป๊บนึง เฮึบเฮึบเฮึบ <laughs> นี่ละกัน แล้วก็นี่ละกันโอเค part แรกเป็น part ทรงผมอันนี้จะเป็นหัวขาวแต่ว่าจะมีแซมสีเหลืองนะ แล้วก็ข้างหลังจะเป็นมัดจุกด้วย ตัวเต่าเราความจริงตามตำนานจะเป็นเต่าดำแต่ว่าออร่ามันจะออกสีแบบทองทองเหลืองๆเขียวๆอะไรอย่างเงี้ย part ต่อมาเป็นกางเกงนะก็เป็นกางเกงที่ สามารถจะไปใส่ได้กับหลายชุดนะครับมีความเป็นญี่ปุ่นด้วยการพันพวก เหมือนกับเชือกใหญ่ๆอยู่ ส่วนอีกสองส่วน นี่ใส่หัวนี้ดีกว่า ความจริงชอบหัวนี้มากกว่าหัวพี่เสืออีก หัวพี่เสือรู้สึกว่ามันใหญ่ไป นะครับ หากางเกงก่อน นะ part ต่อมาเป็นเสื้อนะเสื้อก็จะเป็นเสื้อที่เหมือนเกราะเต่าข้างหลังมีลายเต่าด้วยแล้วก็จะมีเอฟเฟกต์เต่าออกมาสิ โฮกนี่ไหมเป็นเกราะอยู่ รองเท้าก็จะเป็นรองเท้าที่เป็นมีหัวเต่าอยู่เห็นไหมเนี่ย นะครับสีเขียวๆอยากได้ก็เล่นกิจกรรมให้ครบ4สายนะครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่งทำอะไรบ้างเวลาเข้ามานะเข้ามาถึง login ก่อนกิจกรรมนี้มันแยกหน้ากัน นี่กิจกรรมนี้ login เอาของก่อนนะครับ จากนั้น เข้ามาเล่นกิจกรรมที่ด้านขวา ก็คือตรงนี้นี่เอง เข้ามาปุ๊บมันจะมีให้เราล็อกอินรายวันนะล็อกอินรายวันวาดรูปจะสุ่มสัตว์เทพขึ้นมา จากนั้น เอาโทเค็นนะครับด้วยการ เล่นภารกิจรายวันเข้าไปเล่นเกมแล้วก็อัญเชิญรายวันโทเค็นสามารถเอาไปทำอะไรได้บ้างแลกเปลี่ยนโทเค็นตัวนี้ได้นะแต่ว่าเอาไว้ที่หลังเรามาศึกเทพอสูรตรงนี้ก่อน นะกดปลดทุกอันเพื่อได้ของตามนี้น้องสามารถกดดู preview ของในเกมได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นพี่อาจจะไม่ได้ รีวิวให้ดู สามารถกดดูได้ อันนี้น่าจะผิดนะถ้าจะไม่ผิด อันนี้ควรจะเป็น พี่เสือหรือเปล่า รูปโปรไฟล์พี่เสือ กดดูได้ทำครบ4อันนะจะได้อันนี้ชุดเต่า แต่ละขั้นจะปลดเวลา คนละวันกัน ขั้นแรกปลดแล้วขั้นที่2ปลด22และขั้นที่3ปลด26นะ จากนั้นวันที่26อย่าลืมเข้าเกมมา ล็อกอินจะได้รับบอร์ดอันนี้ด้วย นอกจากนั้น มีเว็บอีเวนท์ที่จะได้ emote เก่าหรือว่าท่าทางเก่าเริ่มตั้งแต่วันที่21จนถึงวันที่28นะครับ แล้วก็มีเล่นโหมดใหม่วันที่26ได้ตั๋ว มีอยู่รอด120นาทีได้อาวุธเทพอีก2ชิ้น แล้วก็มีค่าคนได้หมวกมังกร นะตามนี้ ก็เยอะแยะมากมายสำหรับกิจกรรมเดือนนี้ส่วนกิจกรรมเดือนหน้าไม่ต้องกลัวมีอีกแน่นอนนะครับ Free Fire แจกเยอะทุกปีอยู่แล้วไอ้ทุกเดือนนะสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ติดตาม Facebook YouTube ด้วยแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วบ๊ายบาย